จ๋าอุ๊ย อุ๊ย นี่ฉันต้องร้องเพลงปะ แม่นี้ไม่ อะไร นะขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่แหม่มแกดูชุดฉันด้วย ฉันต้องคล้องเอาไว้ กับชุดนี้ น่ารัก ขอบคุณค่ะเป็นเอ่อ เป็นเพลงที่ หนูชอบมากๆมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ไม่ว่ามันเป็นประกอบละครเรื่องอะไรนะคะไม่ยอมหมดหวัง อู้นานมากไม่มีใครจำได้เลย ฮะ
แก้บนหน่อย น้ำแก้บนหน่อยนะ
อะไรคะ
แก้บนหน่อยนะ
แก้บนอะไรคะ
มีคนแก้บนนะ
จริงเหรอ
ใช่
แก้บนบนอะไรไว้
บนว่าถ้าซื้อบัตรได้ จะมาเต้นรำที่งานน้ำ
เต้นรำคือเต้นอะไรอ่ะ
มาลำ
รำเหรอ
โอเคไป
อ่ะโชว์ให้สักหนึ่งบทเพลงเดี๋ยวจะได้เข้าเพลงต่อไปแล้ว อ่ะสาวมา เอาเลือกเลือกแนวค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยถอดเสื้อด้วย
จงเลือกแนวก่อน
ถอดเสื้อด้วย
ฮะหมอลำ
ถอดเสื้อด้วย
ดีนะกูไม่เบอร์งานนี้ ถอดเสื้อเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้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 มานี่มามานี่มา มีท่าท่าเด็ดนะท่าเด็ดท่าเด็ดอ่ะอ่ะอ่ะเต็มที่เลย ชอบมากค่ะ บนว่าจองคอนอันนี้ได้จะมาโอ้น่ารักมากเลยนะฮะทุกคนจะต้องมีคนที่แบบใส่ผ้าขาวม้ามาหลังจากนี้โจงกระเบนผ้าขาวม้า เริ่มจากแจมเป็นคนเริ่มค่ะ ทุกคนก็เลยต้องเป็นแบบนี้